ใครที่กำลังกังวลเรื่องหัวใจตัวเอง หรือหัวใจคนที่รัก และไม่รู้ว่าจะเริ่มดูแลยังไงดี หรือกลัวว่าอาจจะสายเกินไปแล้วกันบ้างคะ หลายคนบอกว่า ฉันพยายามเดินแล้ว ฉันพยายามนอนให้พอแล้ว ฉันพยายามลดความเครียดแล้ว แต่ทำไมยิ่งพยายาม ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่เห็นผล ยิ่งกังวล ยิ่งไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้ มันจะช่วยปกป้องหัวใจได้จริงหรือเปล่า แต่วันนี้นุ่นมีข่าวดีมาบอกค่ะ งานวิจัยทางการแพทย์เปิดเผยว่า มี 4 นิสัยที่ถ้าทำถูกวิธี ความเสี่ยงหัวใจวายจะลดลงได้มากกว่า 80% แต่คำว่าถูกวิธีนี่แหละที่เป็นความลับ เพราะหลายคนทำอยู่แล้ว แต่ทำผิดจังหวะ ผิดระยะเวลา หรือผิดวิธีโดยไม่รู้ตัว คุณรู้หรือเปล่าว่า นอนเยอะเกินไปก็เสี่ยงหัวใจวายได้ เดินผิดวิธีก็ไม่ช่วยหัวใจ หรือกินอาหารดีๆ แต่ยังขาดสารอาหารสำคัญที่หัวใจต้องการ วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ นุ่นและลุงหมอมาโกโตะ ทานากะ จะมาเปิดเผย 4 นิสัยที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ลุงหมอคะ นุ่นอยากถามก่อนเลยว่า หลายคนที่ฟังเรานี่อาจจะกำลังคิดว่า ถ้าจะป้องกันหัวใจวาย ต้องวิ่งไหม ต้องไปฟิตเนสไหม แต่จริงๆ แล้ว นิสัยแรกที่ลุงหมออยากบอก มันง่ายกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณนุ่น นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้มากที่สุด คือคุณไม่จำเป็นต้องวิ่ง ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนส แค่เดิน 30 นาทีต่อวัน ก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ 19-35%แล้วครับ
นี่เป็นตัวเลขที่น่าประหลาดใจมากเลยค่ะ แค่เดิน 30 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือ การศึกษาพบว่าทุกๆ 1,000 ก้าวที่คุณเดินเพิ่มขึ้นในแต่ละวัน ความเสี่ยงของเหตุการณ์หัวใจวายร้ายแรงจะลดลง 17%เลยทีเดียว นี่หมายความว่า ยิ่งเดินมาก ยิ่งปกป้องหัวใจได้มากขึ้นครับ
แต่คนที่ฟังเราอยู่นี่อาจจะสงสัยว่าทำไมเดินถึงดีขนาดนี้คะทำไมไม่ใช่วิ่งทำไมไม่ใช่กิจกรรมที่หนักกว่านี้
คำถามดีมากเลยครับ ผมอยากอธิบายให้ฟังแบบละเอียดนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เวลาที่เราเดิน ร่างกายจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า angiogenesis หรือการสร้างหลอดเลือดใหม่ครับ นี่คือตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ขยายหลอดเดิม แต่ร่างกายจะสร้างหลอดเลือดเส้นใหม่ขึ้นมาเลย และอีกอย่างครับ การเดินช่วยลดความดันโลหิต ลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดที่ทำร้ายหัวใจ และที่สำคัญคือ การเดินเป็นกิจกรรมที่ไม่รุนแรงเกินไป จึงปลอดภัยสำหรับคนสูงอายุ หรือคนที่มีปัญหาหัวใจอยู่แล้ว ไม่เหมือนการวิ่งที่อาจจะสร้างภาระให้หัวใจมากเกินไป โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหมอถึงแนะนำให้เดินมากกว่าวิ่ง โดยเฉพาะสำหรับคนสูงอายุ เพราะมันปลอดภัย และที่สำคัญคือมันกระตุ้นให้ร่างกายสร้างหลอดเลือดใหม่ได้ด้วย ซึ่งนี่คือสิ่งที่หัวใจต้องการจริงๆ แต่นุ่นอยากถามต่อนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า หมอคะ ฉันไม่มีเวลาเดิน 30 นาทีเต็มๆ แบบนี้ทำยังไงดีคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ การศึกษาพบว่าคุณสามารถแบ่งเป็น 3 ครั้ง ครั้งละ 10 นาที ก็ได้ผลเหมือนกันครับ เช่น เดินตอนเช้าหลังตื่นนอน 10 นาที เดินหลังอาหารเที่ยง 10 นาที แล้วเดินตอนเย็นอีก 10 นาที รวมๆแล้วก็ 30 นาที และได้ผลเท่าเดิมครับ
โอ้ นี่เป็นข่าวดีมากเลยค่ะ แบบนี้คนที่ยุ่งก็ทำได้ง่าย เดินไปส่งหลาน เดินไปตลาด เดินรอบบ้าน แค่นี้ก็ช่วยหัวใจได้แล้ว แต่ที่นุ่นสังเกตคะ หลายคนก็เดินอยู่แล้ว แต่ทำไมหัวใจยังไม่แข็งแรง นี่มันต้องเดินแบบไหนถึงจะได้ผลคะ
คำถามสำคัญมากครับ คุณต้องเดินให้รู้สึกครับ ไม่ใช่เดินเล่น ๆ แบบช้ามาก แต่เดินให้หายใจเร็วขึ้นนิดหน่อย รู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคุยกับคนข้างๆ ได้สบายๆ นี่คือจังหวะที่พอดีครับ ถ้าเดินแล้วหอบจนพูดไม่ได้ แสดงว่าเร็วเกินไป แต่ถ้าเดินแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย แสดงว่าช้าเกินไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เดินให้รู้สึกว่าหัวใจทำงาน แต่ยังสบายพอที่จะคุยกับคนข้างๆ ได้ นี่คือจุดที่หัวใจได้ประโยชน์มากที่สุด และที่สำคัญค่ะ ลุงหมอบอกว่าแค่เดิน 30 นาทีต่อวัน ก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ถึง 35%แล้ว ทุกๆ 1,000 ก้าวที่เพิ่มขึ้น ก็ลดความเสี่ยงอีก 17%นี่หมายความว่ายิ่งเดินมากหัวใจยิ่งแข็งแรง และร่างกายจะสร้างหลอดเลือดใหม่ขึ้นมาเลี้ยงหัวใจด้วย แต่คุณรู้ไหมคะว่าแค่เดินอย่างเดียวยังไม่พอ เพราะมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนทำผิดโดยไม่รู้ตัว และมันกำลังทำร้ายหัวใจทุกคืน
ลุงหมอคะ เรื่องที่จะคุยกันต่อนี่นุ่นว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ เพราะหลายคนอาจจะคิดว่า ฉันนอนเยอะแล้ว ฉันดูแลตัวเองดีแล้ว แต่จริงๆ แล้วการนอนที่ดีต่อหัวใจนี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรานอนเยอะแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรานอนพอดีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องมากเลยครับคุณนุ่น นี่เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากในผู้สูงอายุ คือคิดว่ายิ่งนอนมากยิ่งดี แต่จริง ๆ แล้วการนอนหลับกับความเสี่ยงของโรคหัวใจ มันเป็นเส้นโค้งรูปตัวยูครับ
เส้นโค้งรูปตัวยูนี่หมายความว่ายังไงคะลุงหมอ
ผมอธิบายให้ฟังนะครับ คือถ้าคุณนอนน้อยเกินไป หรือนอนมากเกินไป ความเสี่ยงของโรคหัวใจจะสูงขึ้นทั้งคู่ครับ จุดที่เหมาะสมที่สุดคือ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน นี่คือจุดที่หัวใจได้พักผ่อนเต็มที่ และร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างสมบูรณ์ครับ
น่าสนใจมากค่ะลุงหมอ แล้วถ้านอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นกับหัวใจคะ
ถ้านอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมง ร่างกายจะเกิดความเครียด ความดันโลหิตจะสูงขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดจะควบคุมได้ไม่ดี และที่สำคัญคือ ฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวจะทำงานผิดปกติทำให้เราอยากกินของหวาน อยากกินของมัน
ซึ่งนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนนอนน้อยมักจะอ้วน และมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสูงขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แต่ที่น่าสนใจคือ ถ้านอนมากเกิน 9 ชั่วโมงก็ไม่ดีด้วยหรอคะ นี่เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะแปลกใจมาก เพราะเราคิดว่านอนมากน่าจะดีกว่านอนน้อย
ใช่ครับ นี่เป็นข้อมูลที่น่าประหลาดใจมาก การศึกษาพบว่าคนที่นอนเกิน 9 ชั่วโมงต่อคืน มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเพิ่มขึ้น เท่ากับคนที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงเลยครับ ผมอยากอธิบายให้เข้าใจนะครับ เวลาที่เรานอนมากเกินไป ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า การอักเสบเรื้อรัง ระดับการอักเสบในร่างกายจะสูงขึ้น ซึ่งนี่คือศัตรูของหัวใจครับ นอกจากนี้ การนอนมากเกินไปยังเชื่อมโยงกับภาวะเบาหวาน โรคอ้วน และความดันโลหิตสูง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจทั้งสิ้นครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ คนที่นอนมากเกินไป มักจะออกกำลังกายน้อย มีกิจกรรมน้อย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หัวใจไม่แข็งแรงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการนอนถึงเป็นเรื่องของจุดที่พอดี ไม่ใช่ยิ่งมากยิ่งดี นอนน้อยเกินไป ร่างกายเครียด ฮอร์โมนทำงานผิดปกติ ความดันสูง น้ำตาลสูง แต่นอนมากเกินไป ร่างกายก็เกิดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ล้วนทำร้ายหัวใจ 7-8 ชั่วโมง นี่คือจุดที่หัวใจได้พักผ่อนเต็มที่ ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเอง และเราตื่นมามีพลังที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ แต่นุ่นอยากถามต่อนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า ฉันอยากนอนแค่ 7-8 ชั่วโมง แต่ฉันทำไม่ได้ บางคนนอนดึกเพราะดูละคร บางคนตื่นเช้าเกินไปเพราะนิสัย แบบนี้มีวิธีปรับยังไงดีคะ
คำถามดีมากเลยครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งเวลานอนและเวลาตื่นที่แน่นอนครับ เช่น ถ้าคุณต้องตื่น 6 โมงเช้า ให้นอน 10 โมงเย็น หรือถ้าคุณต้องตื่น 7 โมงเช้า ให้นอน 11 โมงเย็น แบบนี้จะได้ 7-8 ชั่วโมงพอดีครับ และอีกอย่างคือให้สร้างพิธีกรรมก่อนนอนครับ เช่น ปิดโทรทัศน์ก่อน 1 ชั่วโมง ลดแสงสว่าง อาบน้ำอุ่น อ่านหนังสือ หรือฟังเพลงเบาๆ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้สมองรู้ว่าถึงเวลานอนแล้ว และจะหลับได้ง่ายขึ้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มีเวลาตื่นหรือนอนที่แน่นอน และสร้างพิธีกรรมก่อนนอนเพื่อบอกสมองว่าถึงเวลาหลับแล้ว นี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราได้นอน 7-8 ชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญค่ะ ลุงหมอบอกว่า การนอนนี่ไม่ใช่เรื่องของยิ่งมากยิ่งดี แต่เป็นเรื่องของจุดที่พอดี นอนน้อยเกินไป ร่างกายเครียด ฮอร์โมนผิดปกติ แต่นอนมากเกินไป ร่างกายเกิดการอักเสบ ทั้งสองอย่างทำร้ายหัวใจเท่ากัน 7-8 ชั่วโมง นี้คือจุดที่หัวใจต้องการ
แต่คุณรู้ไหมคะว่า นอกจากเดินและนอนแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม และมันกำลังทำลายหัวใจโดยเงียบๆ ลุงหมอคะ พอเราคุยถึงตรงนี้ นุ่นนึกถึงหลายคนที่เคยบอกว่า ฉันเดินแล้ว ฉันนอนดีแล้ว แต่ทำไมหัวใจยังไม่ค่อยดี แล้วพอนุ่นถามลึกๆเข้าไป กลับพบว่าหลายคนกำลังมีความเครียดสะสมอยู่เยอะมาก แต่ไม่รู้ตัวเลยว่ามันกำลังทำร้ายหัวใจ ลุงหมอคิดว่าความเครียดนี่มันร้ายแรงแค่ไหนคะ
คุณนุ่นพูดถูกมากเลยครับ ความเครียดเป็นศัตรูเงียบของหัวใจจริง ๆ เพราะมันทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่เจ็บไม่ปวด แต่ทำลายหัวใจทุกวัน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะลุงหมอ ความเครียดมันทำอะไรกับหัวใจ
เวลาที่เราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมาครับ สองตัวนี้มีหน้าที่เตรียมร่างกายให้พร้อมรับมือกับอันตราย ซึ่งในยุคดึกดำบรรพ์มันมีประโยชน์มาก เช่น เวลาเจอเสือ ร่างกายจะพร้อมวิ่งหนีหรือต่อสู้ทันที แต่ในยุคปัจจุบันครับ ความเครียดของเราไม่ได้มาจากเสือ แต่มาจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมทุกวัน เช่น กังวลเรื่องลูกหลาน กังวลเรื่องเงิน กังวลเรื่องสุขภาพ และที่สำคัญคือ ความเครียดพวกนี้ไม่หายไป มันอยู่กับเราตลอดเวลา ทำให้คอร์ติซอลและอะดรีนาลีนถูกหลั่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ผลที่ตามมาคือ หัวใจเต้นเร็วตลอดเวลา ความดันโลหิตสูงขึ้น หลอดเลือดอักเสบ และที่อันตรายที่สุดคือ เกล็ดเลือดจะเกาะกันง่ายขึ้น ซึ่งนี่คือสาเหตุของลิ่มเลือดที่จะไปอุดหลอดเลือดหัวใจได้ครับ
โอ้ นี่มันร้ายแรงมากเลยนะคะ ความเครียดไม่ได้แค่ทำให้เราอารมณ์ไม่ดี แต่มันทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูง หลอดเลือดอักเสบ และเกล็ดเลือดเกาะกันง่าย ซึ่งทั้งหมดนี้คือเส้นทางไปสู่หัวใจวาย แล้วเราจะจัดการกับความเครียดได้ยังไงคะ โดยเฉพาะคนสูงอายุที่มีเรื่องกังวลเยอะ
คำถามสำคัญมากเลยครับ และผมมีข่าวดีมาบอก คือการจัดการความเครียดไม่ได้ยากอย่างที่คิด และงานวิจัยพิสูจน์แล้วว่ามันได้ผลจริงครับ ผมอยากเล่าให้ฟังนะครับ มีการศึกษาเกี่ยวกับการทำสมาธิแบบ Transcendental Meditation พบว่าคนที่ทำสมาธิสม่ำเสมอ ความเสี่ยงของหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และการเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ลดลง 48%ภายใน 5 ปีเลยครับ นี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก และที่สำคัญคือ สมาธิไม่ได้ยากอย่างที่คิดสำหรับคนไทยเราการสวดมนต์10 นาทีทุกเช้า หรือการฟังพระธรรมเทศนา ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิแล้วครับ มันช่วยให้จิตใจสงบ ลดคอร์ติซอล และช่วยให้หัวใจได้พักผ่อน นอกจากนี้ การหายใจลึกๆแบบช้าๆ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้น 4 วินาที หายใจออก 6 วินาที แค่ทำ 5 นาที ก็สามารถลดความดันโลหิต และลดอัตราการเต้นของหัวใจได้แล้วครับ และอีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบมากคือ การเดินในธรรมชาติครับ การศึกษาพบว่าการเดินกลางแจ้ง โดยเฉพาะในสวนสาธารณะหรือในสวน สามารถลดระดับคอร์ติซอลได้ถึง 20%ภายในเวลาเพียง 20 นาทีครับ
โอ้
นี่เป็นข่าวดีมากเลยค่ะ การจัดการความเครียดไม่ได้ยากอย่างที่คิด และที่สำคัญคือเราสามารถทำได้ในแบบที่เป็นวัฒนธรรมไทยของเราเลย สวดมนต์ 10 นาที ฟังธรรม หายใจลึกๆ หรือเดินในสวน ล้วนแล้วแต่ช่วยลดคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำร้ายหัวใจ และลุงหมอบอกว่า งานวิจัยพบว่าการทำสมาธิสม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงหัวใจวาย สโตรก และเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้ถึง 48% ใน 5 ปี นี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก แต่นุ่นอยากถามต่อนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า ฉันลองทำสมาธิแล้วแต่ทำไม่ได้ สมองวุ่นวาย แบบนี้มีวิธีเริ่มต้นยังไงดีคะ
เริ่มจากง่ายที่สุดก่อนครับ ไม่ต้องบังคับตัวเองให้นั่งสมาธินาน แค่ 2-3 นาทีก็เพียงพอครับ เริ่มจากการหายใจลึกๆ แบบช้าๆ สังเกตลมหายใจเข้าออก ถ้าสมองคิดเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไร ค่อยๆ ดึงสมาธิกลับมาที่ลมหายใจ ทำแบบนี้ทุกวัน สมองจะเริ่มชิน และจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เริ่มจากง่ายๆ แค่ 2-3 นาที สังเกตลมหายใจ ถ้าสมองคิดเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไร ค่อยๆ ดึงกลับมา และที่สำคัญคือทำทุกวันเพื่อให้เป็นนิสัย ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้ว 3 นิสัยที่ช่วยปกป้องหัวใจ เดิน 30 นาที นอน 7-8 ชั่วโมง และจัดการความเครียด แต่ยังมีอีกหนึ่งนิสัยสำคัญที่หลายคนอาจจะทำผิดมาตลอด และมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราใส่เข้าปากทุกวัน
ลุงหมอคะ ตอนนี้หลายคนที่ฟังเราอยู่นี่อาจจะเริ่มกังวลแล้วว่า ถ้าพูดถึงเรื่องอาหาร แสดงว่าฉันต้องงดทุกอย่างที่ชอบใช่ไหมคะ นี่เป็นความกังวลที่นุ่นได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ แต่วันนี้ลุงหมอจะมาบอกว่า จริงๆ แล้วเราไม่ต้องงด แค่แทนที่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องมากเลยครับคุณนุ่น นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากเน้นให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุด คือการกินดีต่อหัวใจ ไม่ได้หมายความว่าต้องงดทุกอย่างที่ชอบ แต่หมายถึงแทนที่อย่างชาญฉลาดครับ
แล้วอาหารแบบไหนที่ดีต่อหัวใจคะ มีงานวิจัยรองรับไหม
มีครับ และเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจมาก คือการศึกษาเกี่ยวกับอาหารเมดิเตอร์เรเนียน หรือ Mediterranean Diet ครับ การศึกษาพบว่าคนที่กินอาหารในแบบนี้ ความเสี่ยงของเหตุการณ์หัวใจวาย ลดลง 30%เลยทีเดียวครับ
นี่เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะคะ แล้วอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนี่คืออะไรคะ คนไทยเราจะปรับใช้ได้ยังไง
คำถามดีมากเลยครับ ผมอยากอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนมีหลักการหลักๆ คือ เน้นผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี ถั่วต่างๆ ปลา และน้ำมันมะกอก ส่วนเนื้อแดงกินน้อยลง และที่สำคัญคือใช้ไขมันดีจากน้ำมันมะกอกและถั่วต่างๆ แทนไขมันไม่ดีครับ การศึกษาพบว่า คนที่กินอาหารแบบเมดิเตอร์เรเนียน โดยเพิ่มน้ำมันมะกอกหรือถั่วลงไปเป็นประจำ ความเสี่ยงของโรคหัวใจลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ นี่แสดงให้เห็นว่า ไขมันดีจากน้ำมันมะกอกและถั่วไม่ได้ทำร้ายหัวใจ แต่กลับช่วยปกป้องหัวใจได้ครับ
สำหรับคนไทยเรา เราสามารถปรับใช้ได้ง่ายมากครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอาหารทั้งหมด แค่แทนที่บางอย่าง เช่น แทนที่ข้าวขาวด้วยข้าวกล้อง หรือข้าวกล้องผสมข้าวขาวก็ได้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแบบรุนแรง แทนที่เนื้อแดงด้วยปลา โดยเฉพาะปลาทู ปลาซาบะ ปลาแซลมอน ซึ่งมีโอเมก้า 3 ที่ดีต่อหัวใจครับ แทนที่น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันพืชที่ใช้ทอดด้วยน้ำมันมะกอกครับ ถ้าทอดปลาทูลองใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันปาล์มจะได้ไขมันดีเข้าไปในร่างกาย และเพิ่มผักให้มากขึ้น โดยเฉพาะผักต้มหรือผักนึ่ง ซึ่งเป็นอาหารที่คนไทยกินอยู่แล้วครับ
โอ้ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ยากเลยนะคะ คนไทยเรากินผักต้มอยู่แล้ว กินน้ำพริกอยู่แล้ว แค่เปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง เปลี่ยนจากเนื้อแดงเป็นปลา และใช้น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันปาล์ม ลุงหมอช่วยยกตัวอย่างจานอาหารที่ดีต่อหัวใจสักจานได้ไหมคะ
ได้ครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยเช่นข้าวกล้อง ปลาทูทอดด้วยน้ำมันมะกอก ผักต้มหลากหลายชนิดกับน้ำพริกครับ นี่เป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจมากเลย เพราะมีธัญพืชไม่ขัดสี มีโปรตีนจากปลา มีไขมันดีจากน้ำมันมะกอก และมีผักที่อุดมไปด้วยวิตามินและเส้นใยครับ หรือจะเป็นต้มยำปลาที่ใส่ผักเยอะๆ ยำผักต่างๆ ก็เป็นอาหารที่ดีต่อหัวใจเช่นกันครับ แค่ระวังเรื่องเกลือและน้ำตาลที่ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่เยอะมากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ การกินดีต่อหัวใจสำหรับคนไทยเรานี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เราไม่ต้องงดทุกอย่าง แค่แทนที่อย่างชาญฉลาด ข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง เนื้อแดงเป็นปลา น้ำมันปาล์มเป็นน้ำมันมะกอก เพิ่มผักให้เยอะขึ้น แค่นี้ก็ลดความเสี่ยงหัวใจวายได้ 30%แล้ว และที่สำคัญค่ะ ลุงหมอบอกว่า ไขมันดีจากน้ำมันมะกอกและถั่วไม่ได้ทำร้ายหัวใจ แต่กลับช่วยปกป้องหัวใจ นี่เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดมาตลอด คิดว่าต้องงดไขมันทั้งหมด แต่จริง ๆ แล้วเราต้องเลือกไขมันที่ดีต่อหัวใจค่ะ
ถูกต้องมากเลยครับคุณนุ่น
และตอนนี้ค่ะ เราได้เรียนรู้ไปแล้วทั้ง 4 นิสัยที่ช่วยปกป้องหัวใจ เดิน 30 นาทีต่อวัน นอน 7-8 ชั่วโมง จัดการความเครียดด้วยการสวดมนต์หรือหายใจลึก และกินอาหารดีต่อหัวใจแบบไทยๆ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ 4 นิสัยนี้ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด เราไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องงดอาหารที่ชอบ แค่ปรับนิดหน่อย แค่แทนที่อย่างชาญฉลาด และที่สำคัญที่สุดคือ เราเริ่มได้เลยวันนี้ นี่คือสิ่งที่ลุงหมอมาโคโตะอยากฝากไว้ให้ทุกคนค่ะ การปกป้องหัวใจไม่ได้เป็นเรื่องยาก แค่เราเริ่มทำวันนี้ หัวใจของเราจะขอบคุณเราในวันข้างหน้าค่ะ
ขอบคุณลุงหมอมาโกโตะมากๆนะคะ ที่มาแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้เราได้ฟัง วันนี้นุ่นได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าการปกป้องหัวใจไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่ปรับนิสัยเล็กๆ น้อยๆ 4 อย่าง ก็ลดความเสี่ยงหัวใจวายได้มากกว่า 80%แล้ว และที่สำคัญคือ เราไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แค่ปรับให้เหมาะสม เริ่มได้ง่ายทำได้จริง
ขอบคุณคุณนุ่นเช่นกันครับ และขอบคุณทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้ครับ ผมหวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
สรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ 4 นิสัยที่ช่วยปกป้องหัวใจของคุณคือ
1. เดิน 30 นาทีต่อวัน แบ่งเป็น 3 ครั้งก็ได้ ช่วยสร้างหลอดเลือดใหม่เลี้ยงหัวใจ ลดความเสี่ยง 35% 2. นอน 7-8 ชั่วโมง ไม่น้อยเกินไป ไม่มากเกินไป จุดที่พอดีที่หัวใจต้องการ 3. จัดการความเครียดด้วยการสวดมนต์ หายใจลึก หรือเดินในสวน ลดคอร์ติซอลที่ทำร้ายหัวใจ และ 4. กินอาหารดีต่อหัวใจแบบไทยๆ แทนที่อย่างชาญฉลาด ไม่ต้องงดทุกอย่าง ลดความเสี่ยง 30% สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือ ทั้ง 4 นิสัยนี้ง่ายกว่าที่คุณคิด และเริ่มได้เลยวันนี้ค่ะ ลองเลือกหนึ่งใน 4 นิสัยที่คุณคิดว่าทำได้ง่ายที่สุด แล้วเริ่มทำวันนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นเดิน 10 นาทีหลังอาหาร หรือเปลี่ยนข้าวขาวเป็นข้าวกล้อง อะไรก็ได้ที่ทำได้ง่าย ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ และเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น นุ่นมีเคล็ดลับที่น่าสนใจรออยู่ในคลิปถัดไป กดดูที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ